วัตถุดิบที่เรามีในวันนี้นะคะ เป็นฟักทอง เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองมาทำแกงบวดฟักทองกินกันนะคะ เราจะทำการปอกเปลือกฟักทองออกก่อนนะคะ โดยเราจะปอกออกเพียงเล็กน้อย พอที่จะให้มีเปลือกติดเนื้อเป็นบางส่วนนะคะ จากนั้นก็ทำการสไลด์ฟักทองเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ทำการควักไส้ตรงกลางออก เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ โดยเราจะไม่หั่นหนามาก เราจะหั่นตามนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำฟักทองไปล้างนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้ก่อน มาถึงขั้นตอนการทำแกงบวดนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิลงไป จากนั้นเราก็จะม้วนใบเตยใส่ลงไปสัก 2-3 ใบเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมของเรา พอน้ำกะทิเริ่มเดือดเราก็จะใส่ฟักทองลงไปต้ม โดยเราจะปิดฝาแล้วก็ต้มไปจนฟักทองของเรามีความนุ่มนะคะ กะทิที่เราใช้เราจะใช้ทั้งหัวและหางกะทิเลยนะคะ พอเราต้มไปเรื่อยๆจนฟักทองของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป สำหรับความหวานจะหวานมากหวานน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ รสชาติของแกงบวดนะคะ จะออกหวานมันนะคะ แล้วก็จะมีความหอมของใบเตยด้วย เสร็จแล้วนะคะ แกงบวดฟักทอง ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟค่ะ